มีตัวอะไรบ้างอ่ะ
นะครับก็มี061 75 57แล้วก็ของนะเป็นแนวทาง
แนวทางเนาะ
นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ใช่บ้าหวยหรอก <laughs> แต่เมื่อใจมันชอบ
แต่
น้องเค้กก็ลูกผู้ใหญ่เลย
บ่ อ่ะ
73
73
ครับ กับ81ครับ
81ของพ่อผู้ใหญ่
0617557
กับน้องวินเนอร์เห็นเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ทาง
งวดที่แล้วไอ้น้องจิมมี่เขาก็ให้ไอ้40น่ะแต่ไม่มีใครสนใจเพราะว่า
นะ
น้องมาใหม่
น้องไอ้น้อง ผม นะครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับ ในคืนนี้นะครับ ซึ่งก็ นะครับก็ถือว่าเป็นงวดที่4ที่ทาง พี่น้องในบ้านเรานะครับมาขอโชคขอลาภกับ เจ้าแม่นางพญาตะเคียนวัดสทารม ที่ผมเลือกวันนี้เพราะว่าวันนี้วันที่11เดือน11ตรงกับวันพุธ นะครับนานๆก็จะเจอทีเนาะเดือน11วันที่11ตรงกับวันพุธ ก็ผมถือวันนี้นะครับเป็นฤกษ์ เลยมาขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่นางพญาตะเคียน นะครับเพื่อจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ลูกหลานบ้าง มัน 2-3 งวดมันได้ทุกงวดแต่มันจับคู่ไม่ค่อยได้แต่ได้ก็ถือว่าได้นิดๆหน่อยๆพวกลอตเตอรี่ นะครับเลขมันเยอะ แต่งวดนี้ที่ได้มานะครับจากหลายเจ้า นะครับที่มาเอาบริเวณนี้นะครับก็มี
มีตัวอะไรบ้างอ่ะ
นะครับก็มี061 75 57แล้วก็ ของ ที่มาใหม่นะครับตามมินคือ54 81นะครับทั้งหมดมันก็5ตัว
ครับ
นะครับอ่ะดูกันชัดๆเลยนะครับนี่
ดูกันชัดๆ
นะครับ
โอเคเห็นละ
นะ
โอเค
ครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปตัวเลขก่อนวันออกอีกครั้งหนึ่ง นะครับช่วงนี้ก็
ลองเอาไป
ครับลอง
เสี่ยงทายดู
เสี่ยงทายดูก่อน นะครับก็ถือว่าเป็นการ ชี้แนะนะเป็นแนวทาง
แนวทางเนาะ
นิดๆหน่อยๆ นะครับไม่ใช่บ้าหวยหรอก <laughs> แต่เมื่อใจมันชอบ
แต่มันชอบ
ครับ แต่ไม่ใช่ว่างมงายจนขนาดนั้นผมซื้อลอตเตอรี่ นะครับส่วนมาก ถ้าสมมติว่ามันออกจริงๆเผลอๆมันก็อาจจะไม่ได้จาก โชคเป็นทุกขลาภก็ได้ถ้าเราถูกเยอะ ทีนี้ถ้าลอตเตอรี่มันจะมั่นใจมากที่สุด นะครับ เพราะว่าไปเบิกที่ไหนก็ได้ธ.ก.ส.ก็ได้ที่ร้านก็ได้ธ.ก.ส.ก็ร้อยละบาท
เนาะ
นะครับถ้าเป็นของ ถ้าลอตเตอรี่มันจะง่าย แต่ก็จะลืมว่าเมื่อเงินเยอะบางคนเขาก็ไม่มีจ่ายเหมือนกันจ่ายครึ่งหนึ่งบ้าง
จ่ายครึ่งหนึ่งบ้าง
ครับแต่นี่มันจะอั้นหรือเปล่านะตัวเลขที่ผมส่งไปนะ
ไม่น่าจะอั้นละ
<laughs> จะอั้นหรือเปล่า57กับไอ้นี่เนี่ย
อืม
5775เนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ3ตัวนี้เนี่ยแหละ
อ่า อ๋อ
0617557
อ๋อผู้ใหญ่ชอบ 061
ครับ 617557 ครับผม
7557 อืม
แต่นี่คือของตามิน
อืม
ตามินเห็นตรงไหนตามิน
เห็น
81กับ45
81กับ 45แต่ว่าอะไรนะน้อง
ครับ วินเนอร์
เค้กเห็น
73
73เออ เนาะ
ครับ
73น่าจะเขียนด้วยเนาะลองเขียนดูก่อน
นะ
เขียนน้องเค้กใช่ไหมพ่อผู้ใหญ่
ครับ
น้องเค้กก็ลูกผู้ใหญ่เลย
บ่ อ่ะ
73
73
ครับ
ของน้องเค้กเห็น73นะ
น้องเค้ก ครับ
น้อง
ของตามิน
ของตามิน
54
54กับ 81
กับ81ครับ
แล้วก็ 75 แล้วร่วม่กัน
ของพ่อผู้ใหญ
0617557
กับน้องวินเนอร์เห็นเหมือนกัน
ครับ ครับผม
แต่น้องวินเนอร์ก็เห็น90อยู่นะผู้ใหญ่
ครับ <laughs> นั่นเลย
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนก็ได้หรือจะเขียน
ไม่ต้องเขียน เขียนไว้ก็ดีที่สุดเพื่อป้องกันเพราะว่า
เขียนไว้ก็ดีเป็นพอเป็นแนวทาง
งวดที่แล้วไอ้น้องจิมมี่เขาก็ให้ไอ้40น่ะแต่ไม่มีใครสนใจเพราะว่า
นะ
น้องมาใหม่
น้องไอ้น้องอะไรนะ
น้องจิมมี่เนี่ยงวดที่แล้วที่ให้40น่ะนะ
ให้40หรอ
ครับที่เขาพูดพอ
โอ้
กับน้องวินเนอร์นะ แต่ไม่มีใครสนใจวินเนอร์เสียงดังกว่า
เนาะเดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าเอ๊ะ มีเสียงน้อง
จิมมี่
จิมมี่พูดออกมาจริงไหมแต่ก็ว่าคุ้นๆอยู่เนาะ
ครับ
40เออใช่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 
ใช่ครับ
ใช่อยู่ ว่า40น้องจิมมี่บอก40อยู่
กับพอดีวินเนอร์เสียงดังกว่าเลยแกไม่พูดเลยน้องก็ไม่พูดเลยจิมมี่
แต่ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ถือว่าจะมีโชคอยู่แต่ เนาะ
ครับ
แต่กำบังหรือเปล่าไม่รู้
ครับกำ
มีนิดหน่อยแหละกำบังเนาะกำบังก็มีนิดหน่อยแหละ
แต่งวดนี้ผู้ใหญ่ชอบ
ครับ75 0ครับ7557แล้วก็061ใช่เลย061
75 061ชอบ2ตัวเนี่ยของผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
ซื้อยังกัน
ยังนะเพิ่งมาเอาวันนี้ผมก็มาเอาก่อน แต่ลอตเตอรี่ผมได้แล้วประมาณ5คู่
อ๋ออันไหนได้ลอตเตอรี่ตอน
75นะ
75แล้ว5คู่แล้วนะ
ครับ
ได้75แล้ว
ครับ
5คู่แล้ว เอา เผื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางอ่ะโอเคเนาะตามนี้นะครับเลขไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าตัดเอาคู่
ครับ ครับผม
ก็มีอะไรบ้างเอาลองไล่ดูใหม่ผู้ใหญ่
061
061นะ
75 57 54 81
อ่า
73
อ่า
90ตามนี้นะครับ
ตามนี้นะครับ
ชอบตัวไหนเลือกกันเลย
ครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางเนาะ
ครับเป็นแนวทางนะครับ
โอเคครับผู้ใหญ่อ่ะทิ้งท้ายเลยทิ้งท้าย
ครับ ก็ อันนี้คือเฉพาะวันนี้นะครับแต่ผมคือมั่นใจคือตัวนี้แหละ7
อืม
กับ 5แต่ตัวไหนมันจะมาแค่นั้นนะแต่ผมคือว่าเห็น 75ครับ
อืม กับห้า อืม ครับ
เหมือนงวดแรกที่ออก57มันก็เห็นตัวเดียวกันกับตรงนี้นะ
อืม
พอดีมานี่เอาทำไมมัน75แต่เที่ยวนี้รู้สึกว่ามันจะชัดมากมันจะมาด้วยกันไหม
มันจะมาด้วยกันไหมหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมหรือจะมาเจ็ดตัวเดียวก็ไม่รู้
ครับ มา7ตัวเดียวหรือ5ตัวเดียวแค่นั้น
ห้าตัวเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อืม โอเคครับ
ก็เอาตามนี้ถ้ามันออกทั้งบนทั้งล่างก็ถือว่าเป็นดวงดีไป
อืม
ครับ
โอเคครับอ่ะขอบคุณนะครับอ่ะขอบคุณทิ้งท้ายครับ
ครับ ครับขอบคุณ นะครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับตัวเลขที่ผมสรุปให้นี้ก็ เดี๋ยวรอสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้คือเห็นแบบนี้
ครับ อืม
นะครับรอสรุปอีกครั้งหนึ่งก่อนหวยออก นะครับอากาศก็คงจะไม่หนาว
อืม
พี่น้องในหมู่บ้านก็คงจะ มาเยอะ
เยอะ
นะครับเดี๋ยว นะครับผมก็เชื่อของผมตามนี้เนาะ
ครับ
ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผม โอ้โหอากาศ
โอ้สุดยอด
ลมลมลม ลมลม
โอ้ย